สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับวัยของเรา นั่นคือทำไมคนญี่ปุ่นถึงอายุยืน และเราจะยืดอายุให้สุขภาพดีได้อย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังโดยอ้างอิงจากงานวิจัยญี่ปุ่น และคำแนะนำของแพทย์ญี่ปุ่นให้เข้าใจง่าย พร้อมแนวทางที่เราทำได้จริงในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ทำไมญี่ปุ่นจึงน่าสนใจเกี่ยวกับด้านดูแลสุขภาพ ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่คนอายุยืนที่สุดในโลก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีสิ่งหลายอย่างที่สะสมมานาน จากงานวิจัยพบว่า อาหารแบบญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม การใช้ชีวิตประจำวันมีวินัย และการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนเป็นปัจจัยที่สำคัญ สิ่งที่นำมาสู่การอายุยืนคือการลดโรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ มะเร็ง และอัลไซเมอร์ ซึ่งงานวิจัยญี่ปุ่นยืนยันว่า รูปแบบอาหารแบบญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์กับอายุยืนและสุขภาพดีขึ้นได้จริง สอง อาหารแบบญี่ปุ่น Washoku คืออะไรและทำไมถึงดี Washoku คือการกินแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ปลา พืช ผัก สาหร่าย ถั่วเหลือง ข้าว ไม่เน้นเนื้อแดงเยอะ ไม่เน้นอาหารแปรรูปมาก งานวิจัยพบว่าผู้ที่กินแบบนี้มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและมะเร็งต่ำกว่า มีศักยภาพที่จะอยู่ในสภาวะสุขภาพดีได้นานขึ้น โดยเฉพาะการกินปลา ถั่วเหลือง และผักชนิดต่างๆ ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย เช่น โอเมก้า สาม ไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระ สำหรับเราผู้สูงอายุ เทคนิคคือ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมด แต่เริ่มเปลี่ยนทีละนิด เช่น ลดเนื้อแดง เพิ่มปลาและผักให้มากขึ้น ลดอาหารแปรรูป สาม ความคิดแบบฮาระฮาชิบุ คือ กินจนอิ่มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือข้อปฏิบัติที่แพทย์ญี่ปุ่นและนักวิจัยญี่ปุ่นชี้ว่า มีส่วนช่วยให้ชีวิตยืน เพราะเมื่อเรากินจนอิ่มมากเกินไปบ่อยครั้ง ร่างกายต้องทำงานหนัก ทั้งระบบย่อย ระบบเผาผลาญ และอาสะสมของเสียได้มากขึ้น ถ้าเราใช้หลักกินพอประมาณ ร่างกายจะทำงานได้ดีขึ้นและมีโอกาสนานขึ้น สำหรับท่านผู้สูงวัย อาจเริ่มจากลดขนาดจาน ลดอาหารจนอิ่มเต็ม แล้วค่อยๆทำจนชิน และผสมกับการเคลื่อนไหวเบาๆ เช่น เดินหลังอาหาร นั่งพักไม่มากเกินไป เพื่อให้ร่างกายไม่อยู่เฉยเกินไป สี่ การเคลื่อนไหวและชีวิตประจำวันที่ง่ายแต่ได้ผล ญี่ปุ่นไม่ได้หมายความว่าออกกำลังกายหนักทุกวัน แต่มีการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเยอะ เช่น เดินมากขึ้น ใช้บันไดแทนลิฟต์ กิจวัตรที่ขยับร่างกายอยู่เสมอ งานวิจัยพบว่าการเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ช่วยลดความเสี่ยงโรคได้ สำหรับผู้สูงวัย อาจเริ่มจากเดินวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที สลับกับกิจกรรมเบาๆ เช่น ล้างจาน ยืดเส้น หรือนั่งลุกหลายครั้งในวันเดียว เพื่อให้ร่างกายไม่อยู่เฉยเกินไป ห้า ลดปัจจัยเสี่ยง สิ่งที่แพทย์ญี่ปุ่นเตือน แพทย์ญี่ปุ่นเตือนว่า ถึงแม้จะมีอาหารดี มีการเคลื่อนไหว แต่ถ้ายังมีพฤติกรรมเสี่ยงเช่นสูบบุหรี่ ดื่มหนัก อาหารเค็มจัด น้ำตาลเยอะ ระบบนอนหลับไม่พอ สิ่งเหล่านี้จะทำให้โอกาสอายุยืนลดลง ดังนั้นเมื่อเราเพิ่มสิ่งดีขึ้น ก็อย่าลืมลดสิ่งร้ายลงด้วย เช่น ลดการดื่มเหล้า เลิกบุหรี่ ลดโซเดียม อาหารแปรรูป และนอนให้เป็นเวลา หก จิตใจ สุขภาพจิต และความหมายของชีวิต อีกสิ่งที่แพทย์ญี่ปุ่นพูดว่าไม่ควรละเลยคือ จิตใจและความหมายของชีวิต การมีความหมาย มีบทบาทในสังคม หรือกิจกรรมที่เรารัก แม้อายุจะมากแล้วก็ยังทำได้ จะช่วยให้เราอยากลุกขึ้นมาใช้ชีวิตและดูแลตัวเอง สำหรับผู้สูงวัย อาจเริ่มจากทำงานอดิเรก สอนลูกหลาน ดูแลเพื่อนบ้าน หรือทำกิจกรรมสังคมเบาๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ชีวิตมีคุณค่าและมีสุขภาพดีไปพร้อมกัน เจ็ด แนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถเริ่มได้ทันที ปรับอาหารให้คล้ายแนวญี่ปุ่น เลือกปลา พืช ผัก สาหร่าย ถั่วเหลือง ลดเนื้อแดง ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป ใช้กินพอประมาณหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณว่าอิ่มพอ ไม่อึดอัด เดินหรือเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ลดปัจจัยเสี่ยง เช่น เลิกบุหรี่ ถ้าดื่มแอลกอฮอล์ให้เบา เกลือน้อย อาหารแปรรูปน้อย และนอนให้เป็นเวลา สุดท้ายนี้ อายุยืนไม่ได้แปลว่า ยืนร้อยปีโดยไม่เหนื่อย แต่หมายถึง อยู่ได้อย่างสุขภาพดีและมีคุณภาพจนวันสุดท้าย และญี่ปุ่นทำได้มาก เพราะเขารวมหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกัน อาหารดี เคลื่อนไหวสม่ำเสมอ มีวินัย มีใจ มีชีวิต ลดของร้าย คุณเองก็สามารถเริ่มได้วันนี้ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น วันนี้เดินเพิ่ม ห้า นาที พรุ่งนี้กินปลาแทนเนื้อแดงหนึ่งมื้อ หรือเริ่มจากลดโซเดียมในอาหารวันละนิด ลงมือทีละนิด แต่ทำสม่ำเสมอ นี่คือเคล็ดลับแบบญี่ปุ่นที่ผู้สูงอายุในเมืองไทยก็ทำได้ครับ ขอบคุณมากที่ฟังจนจบครับ หวังว่าแนวทางจากญี่ปุ่นจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราใส่ใจสุขภาพในวัยนี้ และอยู่ได้ยาวนานมีความสุขนะครับ